ทราบที่นี่สถานีนครลำพางก่อนจะลงจักขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของแลสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please welcome to นครลำพาร์ต์ station please check your belongings before leaving the train the state railway of thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again thank you